ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดม้งภูทับเบิกอยู่ที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละ ซึ่งย่านที่เราแบบเลาะเขามาก็จะเต็มไปด้วยที่พักนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่ว่ารวบรวมของที่เป็นผักผลไม้ในเรียกว่าในพื้นที่ที่ปลูกเองตามฤดูกาลแล้วก็จะมีของที่นำมาจำหน่ายคือเรียกว่าขายกันตลอดทั้งปีนะคะ ของก็จะคล้ายกันทุกร้านแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครอยากไปซื้อร้านไหนส่วนใหญ่แต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะให้ชิมนะแต่ละร้านเขาก็จะมีแบบให้ชิมเมลอนให้ชิมอะไรอย่างนี้นะคะนี่อันนี้ก็จะมีบัวหิมะด้วย และเมลอนเนี่ยเห็นไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ
ลองชิมได้ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ อย่างเมลอนเนี่ยคือปลูกที่บ้านเรา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะมีอะไรบ้างที่ปลูกในบ้านเราที่
ก็จะเป็นผักเป็นผลไม้บางตัวเนาะ
ค่ะ
แอปเปิลกับลูกไหนจะนำเข้าค่ะบ้านเราไม่มีจ้ะ
นำเข้าเหมือนกันแล้วก็ลูกลูกพีชด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะของบ้านเราก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่เป็นผักสดเนาะแล้วก็บัวหิมะแล้วก็มันหวานค่ะ
อ่า อืม อย่างอันนี้นะคะ เป็นเมลอนแบบลูกแบบใหญ่ ๆ เลย อันนี้หวานฉ่ำอันนี้หวานกรอบ อืมอีกหนึ่งผลไม้ที่เราจะเห็นวางขายหลายร้านเลยเกือบทุกร้านนะคะ ก็คือเซียนท้อหรือว่าละมุดอินเดีย เนื้อข้างในเขาจะมีความเป็นแบบแป้งๆแห้งๆ เวลากินต้องปอกเปลือกนะคะ เนื้อของเซียนท้อนะคะ แห้งๆ มันๆ หวานๆ เนื้อเขาจะเหมือนฟักทองผสมมันอ่ะมันมันไม่ได้เนียนมาก แต่ว่าก็ไม่ได้แบบหยาบเกินอ่ะ อร่อย
บัวหิมะเหรอคะ
อืม
ของที่นี่เลยเนาะบัวหิมะไหม
อันนี้ อันนี้ก็ปีละครั้ง ถูกไหม
ปีละครั้งเหมือนกันค่ะใช่เดี๋ยวปอกให้ชิมก่อนเนาะ
ปีละครั้งอืม ได้ค่ะ อิ่ม ข้าวไม่ต้องกินแล้ววันนี้
จะฉ่ำสีน้ำผึ้งแบบนี้เลย
หวานฉ่ำกรอบความกรอบจะคล้ายกับพวกมันแก้วแนวๆนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นเย็นๆเฉพาะตัว คุยกับแม่ค้านิดนึงนะคะ แม่ค้าร้านนี้คุยเก่งมาก คือส่วนใหญ่ของก็จะขายคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือแบบเวลาที่นักท่องเที่ยวเขาจะตัดสินใจซื้อนี่ก็คือต้องลีลาแม่ค้าไหม
ใช่ค่ะคุณพี่
ยังไงคะ
ก็ก็แล้วแต่ว่าเราจะ present ยังไงเนาะให้ลูกให้แบบเขาติดเราหลงเราแบบเนี้ยค่ะพี่
อ่า อืม ติดเราหลงเรา
ใช่เลย
รสชาติผลไม้เราก็ต้องดีด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องดีแบบต้องมาแบบเกรดดีๆมาขายด้วย
อืมเรียกว่าตลาดม้งภูทับเบิกเนี่ยก็คือช่วงไหนเป็นฤดูผลไม้อะไรก็จะเป็นของผลไม้นั้นมาขายแต่ก็จะเน้นเป็นพืชเมืองหนาวอย่างนั้นไหมคะและอย่างนี้พอแบบช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นจะเป็นอะไรล่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ จะเป็นแบบนี้แต่ว่าส่วนเยอะๆที่แบบเขาขายเยอะสุดก็คือเป็นบัวหิมะตัวเนี้ยค่ะ
อ่าบัวหิมะเริ่มออกเยอะ
ก็ ใช่ค่ะช่วงนั้นจะออกเยอะ
สตรอเบอรี่ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะพี่สตรอเบอรี่ด้วย
แล้วก็สตรอเบอรี่ขายกันนี่คือทุกวัน
ทุกวันค่ะส่วนมากก็คือแบบจะขายทั้งปีเลยพี่แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนปุ๊บเขาแม่ค้าจะไม่ค่อยมาเปิดเยอะ
อืม ใครอยากมานะคะนี่มีแบบประมาณต่ำๆนี่สักห้าสิบล้านถึงไหม
ก็ประมาณเกือบร้อยล้านนะพี่ใช่
เกือบร้อยล้านใครชอบร้านไหนชิมผลไม้ถูกใจชอบไหมคะร้านไหนคุยแล้วถูกใจก็อุดหนุนกันได้นะคะ ถ้าใครที่กำลังจะมาเที่ยวที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเฉพาะมาที่ภูทับเบิกนะคะ อยากให้แวะมาเพราะว่าผักผลไม้คือสดแล้วก็แม่ค้าส่วนใหญ่ก็อัธยาศัยดี ตลาดนี้นะคะจริงๆขายทุกวันแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่คือตีสี่ตีห้าก็เริ่มมาตั้งแผงกันแล้วนะคะ แล้วก็ขายกันไปจนถึงประมาณสักสองสามทุ่มเลยก็มีนะคะ ใครมาแล้วอยากให้แวะค่ะที่นี่ตลาดม้งภูทับเบิกค่ะอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นอีกหนึ่งตลาดที่เราจะได้ของสดๆอร่อยๆแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลกลับบ้านไปนี่ค่ะ เพียบ